ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อวานป้าสอน วิธีถัก แบบดอกมะลิไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาแนะนำวิธีการถักแบบ ดอกดาวเรืองหรือจะเป็นกลีบดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครจะ เรียกอะไรนะ แต่วันนี้ป้าจะมาแนะนำวิธีการขยายฐานให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ เมื่อวานป้าทำฐานเล็กแบบนี้นะ แค่1 2 3 วันนี้ป้าจะแนะนำวิธีทำ ขยายฐานให้ใหญ่ขึ้น เผื่อใครจะมีพระองค์ใหญ่ อยากจะทำไปถวายเป็นรองที่รองพระสำหรับองค์ใหญ่ๆนะคะ ป้าจะแนะนำ สำหรับมือใหม่ด้วยนะ ป้าจะค่อยๆแนะนำสอนไปนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะ ที่เพิ่งจะหัดถัก ถักง่ายๆค่ะ มือใหม่ก็ทำเป็น แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงมา 1 2 3 โซ่3นะคะ แล้วก็ทำ F พันหัวเข็ม1ครั้งทั้งหมด13หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 F นับโซ่ด้วยเป็น14แล้วก็รูด แล้วเราจะมา C ตรง หลัก F โซ่บนหลัก F ตรงนี้นะคะ วันนี้ป้าจะ C ข้างหลังนะ พลิกนี่ อย่างนี้นะ จิ้ม เอาเข็มจิ้มมาข้างหลัง จิ้มโซ่นี้ อย่างนี้นะคะ ด้านนี้อยู่ข้างล่าง นี่ เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มตรงที่เดิมที่เราซีเมื่อกี้นี้ ทำ x แล้วก็โซ่2เราจะลง2ครั้งทุกหลักเลยนะคะทำพอ1คอ2ครั้งทุกหลักเลย อันนี้เราได้1แล้วนะคะนับโซ่ได้เป็น1แล้วก็ลงที่เดิมอีก นี่ละ2ลงซ้ำทุกครั้ง หลักละ2หลักละ2ครั้ง หลักถัดมา แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ25 26 27 28จะได้ทั้งหมด28หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงยาวๆพลิกงานกลับหรือใครจะ กลัวหลงก็จิ้มตรงนี้ก่อนนี่นะคะ ตรงหัวนี้นะ ชัดไหม มันมืดๆป่ะ นี่นะคะ จิ้มไปนี่ เสร็จแล้วก็พลิกงานมาข้างหลัง เอาด้านนี้อยู่ข้างหลังข้างล่างนะคะ ควักมา แล้วก็พลิกงานกลับ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวต่อไปก็ให้จิ้มตรงที่เดิม ที่เราซีเมื่อกี้นี้จิ้มลงไป แล้วเราก็ดึงมา x แล้วก็ทำอีก2โซ่ แล้วก็ผ่านหัวเข็มลงที่เดิม หลักถัดไปเราจะทำ เพิ่มหลักเว้นหลักนะคะอันนี้เท่ากับ2แล้วนะหลักนี้2แล้ว หลักถัดไปจะลงครั้งเดียว นี่ หลักถัดไปเราจะลง2ครั้ง แล้วก็หลักถัดไปเราจะลงครั้งเดียว วิธีนับนะคะ ให้เรานับอย่างนี้ก็ได้กันลืมนะ หลักนี้ลงครั้งเดียวนะ เราก็นับ 1หลักถัดไปลง2ครั้งใช่ไหมเราก็2อันที่3เราก็ลงอย่างนี้ ที่เดิม3แล้วก็1 2 3 1 1คือลงครั้งเดียว 2 3ซ้ำแบบนี้นะคะ กันหลงว่าเรา ไม่ต้องมาดูบ่อยๆว่าเราไอ้หลักนี้เราลงไปกี่ครั้ง 1 2 3ทำแบบนี้นะคะไปจนรอบเลยนะ 1 2 3ลงที่เดิม 1 1ลงครั้งเดียว 2 3หลักสุดท้ายจะเหลืออันเดียวนะคะเพราะว่าอันนี้เราสองหลักแล้วใช่ไหมสองหลักในช่องในอันนี้เดียวแล้วอันสุดท้ายถ้าถูกต้องมันจะลงครั้งเดียว นี่ C ตรงหลัก F นี่นะ พลิกกลับ แล้วก็ จิ้มไปที่เดิม 1 2แล้วก็ลงซ้ำเหมือนเดิม ทำ F ลงซ้ำเหมือนเดิมหลักเดิม อันนี้2ต่อไปเราจะเพิ่มให้ขยายใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้ลง2แล้วใช่ไหม เราก็จะลง หลักละครั้ง2หลัก แล้วก็นับอย่างนี้ไปเลยนะ 1 2หลักที่3นี่เราจะลง V ลง2ครั้งในหลักเดิมสังเกตนะคะว่า ตรงเนี้ยเขาจะตรงกันนะอันนี้เราลง2หลักใช่ไหมตรงนี้เราก็ จะลงตรงกัน อันนี้1 2แล้วก็3 4ลงที่เดิม เอาใหม่นะ1 2 3 4 1 2 3 4เห็นไหมคะ ตรงนี้จะตรงกันทุกหลักนะ ที่เราเพิ่มขึ้นไปเนี่ย อันนี้1ใช่ไหม1แล้วก็มา V พอมารอบนี้ก็จะเป็น1 2แล้วก็ V รอบต่อไปก็จะเป็น1 2 3แล้วก็ V V คือการลง2ครั้งในหลักเดิม1 2 3 4เดี๋ยวเราทำมาจนจบนี้เลยนะคะ1 2 3 4แล้วก็จะมา1 2เห็นไหมคะมันก็จะชนกับที่เราลง2หลักตรงนี้พอดีแทงที่เดิม เดี๋ยวป้าจะทำเพิ่มให้ดูอีกแถวหนึ่งนะคะ1 2จิ้มลงหลักเดิม เริ่มต้นเราจะลง V V ทุกครั้งนะคะลง2ครั้งในหลักเดิมนะ รวมโซ่ด้วยนะคะ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้1 2อันนี้ก็จะเป็น1 2 3นะคะ1 2 3แล้วก็4 5ลงหลักเดิมเห็นไหมแถวมันจะตรงกับที่เราเพิ่ม V เนี่ย มันจะตรงกันไปเรื่อยๆนะคะ4 5ลงที่เดิม แล้วก็1 2 3 ตรง 4 5 ลงที่เดิม หลักตรงที่เพิ่มวีมจะตรงกันไปเรื่อยๆนะคะ พอเข้าใจนะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนจบแล้วก็ขึ้นงานนะคะ 4 5 1 2 3ไม่ใช่ ต่อไปเราจะ ถักขอบเพื่อจะขึ้นตรงนี้นะคะ เราต้องทำ x ก่อนนะ นี่นะ เมื่อเรา C แล้วนะคะ มาอย่างนี้แล้วก็ x เส้นล่างเส้นเดียวนะคะ x x เส้นเดียว ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ไม่ต้องดึง x แน่นมาก แบบนี้นะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นเดียว เส้นล่างเส้นเดียว จบฐาน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกลีบดอกกัน การขึ้นกลีบดอกก็เหมือนตัวนี้ที่ป้าสอนไปนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้แน่น นี่ป้าทำห่างไปนะ ป้าทำแบบนี้ แล้วคราวนี้มันงานออกมามันจะเหมือนห่างไป ถ้าใครอยากได้ทีๆเดี๋ยวป้าจะแนะนำตรงนี้เลยนะ ให้เราจิ้มไปที่เดิมนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปจับ ควักไหมมา จับไปสองอันนี้ไว้นะคะ 2 3 4 5 6 นับไป5หลัก นับจากตรงนี้เลยนะคะ นี่ หลักนี้นี่หลักนี้หลักนี้ นี่นับไป ใช่ไหมต้องหลักนี้หลักแรกหลักแรกที่ V นะคะ1 1 2 3 4 5หลักนี้นะ ให้เรา C ขึ้นต้นเหมือนกัน ได้อย่างนี้แล้ว โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5นี่นะคะ5 6 7 8 7 6 5จะ สลับแบบนี้นะ ไม่ได้โซ่5แล้วใช่ไหมคะ โซ่5ให้เราจิ้มไปที่ โซ่นี้โซ่แรก 4แล้วก็1 2 3 4 5 6 4 1 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 5 6 7 8เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆถึง8แล้วก็ลดลง1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6หลักสุดท้าย แล้วก็1 2 3 4 5หลักนี้ป้าจะมา x ที่ตรงโซ่ขึ้นต้นเลยนะคะ นี่นะ x เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ เราก็จะมา x ในหลักถัดมานี้ จะดูตรงนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆนี่ x ถ้าใครอยากได้ทีๆนะคะ ให้แค่ x ตรงนี้ x เดียวนะ แล้วก็ขึ้นโซ่เลย 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ไม่ต้องเว้นนะคะ อย่างอันเก่าเนี่ยป้าจะเว้นใช่ไหม ที่ป้าสอนเหมือนดอกมะลิเนี่ย มันจะเว้น เว้นแล้วก็มาลง มาทำให้ห่าง รู้สึกว่ากีบนี้มันห่างไป ถ้าเราอยากได้ทีๆนะคะ อยากได้ทีๆแล้วก็ไม่ต้องเว้น ตรงนี้ก็คือ x เดียว ตรงนี้ก็คือไม่ต้องเว้นนะ x แล้วขึ้นโซ่เลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องเว้น ลงมาเลย 1 2 3 4 5 จิ้มไปที่โซ่แรก แล้วก็พลิก 4 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 จิ้มหลักถัดมา 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 จิ้มหลักถัดมานี่ 4 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6โดน แล้วก็อันสุดท้าย 1 2 3 4 5 อ้อมนี้ x ก็มาจิ้ม นะคะ หรือใครจะดูตรงนี้ก็ได้นะนี่ง่ายๆลืมเก็บไหมไปด้วย X 1 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะ งานจะชิดกันแล้วก็จะไม่ ถ้าเป็นดอกดาวเรืองอะนะ ถ้าใครอยากได้ชิดๆนะคะ ก็ไม่ต้องเว้นนะ ก็ขึ้นเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 ตรงนี้ลงมา x เดียวแล้วก็ขึ้นโซ่6เลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องเว้นเหมือนดอกมะลิไม่ต้องเว้น คือลงทุกหลักเลยนะคะ ลงทุกหลักเลย แล้วก็ถักไปอย่างเงี้ย โซ่5แล้วก็จิ้มไป แล้วก็4แบบนี้นะคะ วันนี้ป้าแนะนำตรงแค่นี้นะ ถ้าใครอยากได้งานทีๆนะ แล้วต่อมาจะทำให้ดูตอนจบนะคะ เมื่อเราถักไปเรื่อยๆแล้วนะคะ จนมาถึงงานชนกันตรงนี้นะคะเนี่ยที่เราเอ็กมาแล้วงานมันชนกันแล้ว บางคนอาจจะป้าไม่ได้สอนตอนจบที่ละเอียดมาก เดี๋ยวอันนี้จะมาดูใหม่นะ อันนี้ป้า x 2x นะคะ แล้วก็ขึ้น 1 2 3 4 5 6 เราก็จะเอื้อมมา นี่เลยค่ะ อันนี้ป้าเว้นใช่ไหมเนี่ย อันนี้ป้าเว้นนะ ไม่เหมือนอันที่ป้าสอนเมื่อกี้นะ ป้าก็จะเว้นมา1หลัก เห็นไหมที่เราขึ้นที่เราข้ามไว้เนี่ยที่เราขึ้นต้นเรานับ1 2 3 4 5เนี่ย ที่เราข้ามไว้เนี่ยพอมาถึงเนี้ยแล้วก็มาใช้หลักที่เราเว้นไว้ เดี๋ยวส่อง นี่ เกือบชนละ1 2 3 4 5 5 6เห็นไหมคะ ให้เรามาเกี่ยวตรงนี้เลยก็ได้นะนี่เห็นไหมเว้น เราอาจจะเว้นข้ามไปเราอาจจะข้ามหลักบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้เราเกี่ยวเอื้อมมาเกี่ยวได้ก็พอ ตั้งกล้องต่ำเลยสั่น ปิดผ้าม่านแป๊บหนึ่ง แล้วก็จบแถวแล้วนะคะนี่ หนึ่ง แล้วก็ นี่เลยสี่ แต่ถ้าใครเห็นว่าตรงนี้ยังห่างอยู่อยากจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งก็ได้นะคะอยากจะเพิ่มอีกสักกลีบหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเราไม่ถูกมาดูวิธีหนีบกันนะคะ ใครไม่อยากหนีบก็ได้นะ ถ้าเป็นดอกดาวเรืองไม่จำเป็นต้องหนีบก็ได้แต่ถ้าหนีบก็สวยดี วิธีการหนีบ แม่แดดก็ผ้าม่านปิดไม่ได้ นี่นะคะวิธีการหนีบเราก็ดึงกลีบเขาอย่างนี้ก่อน ตรงนี้เราก็บิดหน่อย นี่ ให้เขางอเห็นไหมคะ นี่นะดึงมาทีละกลีบ กดแช่แล้วก็บิด ก็จะได้อย่างนี้นะคะเห็นไหม ค่อยๆหนีบค่อยๆดึง ค่อยๆดึงที่เรานี่ไว้ก่อน แบบนี้นะคะ พอทำได้ไหมเอ่ย สามารถเอาไปประยุกต์ถักเป็นกลีบอย่างอื่นได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะลองกลีบดอกบัวอีก หนีบไปจนรอบนะคะ เราก็หนีบเรียบร้อยแล้ว พอดีจบพอดี เมื่อกี้ไม่ได้จบไหมเก็บไหม ก็อย่าลืมเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว นะคะ ใครอยากได้ฐานใหญ่ขึ้นก็ ขยายตรงนี้วงตรงนี้ให้เพิ่มให้เยอะขึ้นนะคะ นี่อันนี้ ถ้าใครเห็นว่า มันห่างไปก็ให้ทำแบบนี้นะคะ คือไม่ต้องเว้น แต่ถ้าคิดว่าตรงนี้สวยแล้วพอดีแล้ว ก็ทำเหมือนที่ทำเว้นเหมือนดอกมะลินี่นะ โอเค